สวัสดีครับ Apple ส่งบัตรเชิญงานเปิดตัว iPhone 12 ในวันที่ 16 กันยายนในบ้านเราเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งผมได้นำเสนอข้อมูลไปในคลิปก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้มีการค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในหน้าแถลงข่าวการจัดงานของ Apple ด้วยครับ นั่นคือในแอป Safari หน้าเว็บแถลงข่าว ถ้าเราแตะโลโก้ Apple ก็จะมี AR ซ่อนอยู่เป็นภาพเคลื่อนไหว 3 มิติ เส้นโค้งที่ม้วนเป็นโลโก้ Apple สีน้ำเงินนั้น ซึ่งบอกใบ้ว่า iPhone 12 อาจจะมีสีน้ำเงินด้วยครับ เส้นโค้งนี้จะโค้งบิดหมุนวนเป็นเลข 9 15 หรือเดือน 9 วันที่ 15 ที่เป็นวันจัดงานนั่นเองครับ ซึ่งเพื่อนๆยังสามารถแตะแล้วลากเพื่อย้ายตำแหน่ง แตะ 2 นิ้วแล้วบีบเข้าหรือกางออกเพื่อย่อขยาย หรือแตะแล้วหมุนตามเข็มหรือทวนเข็มนาฬิกาได้อีกด้วยครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองเล่นกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ